เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา Honda หนึ่งในผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์สัญชาติญี่ปุ่น ได้เปิดตัวทัพรถยนต์ไฟฟ้า ห้า รุ่น และประกาศแผนที่จะนำรถยนต์ไฟฟ้าเข้าทำตลาดมากกว่า สิบ รุ่นภายใน ห้า ปีข้างหน้านอกจากนั้น Honda ยังได้แง้มแผนที่จะส่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศจีนนั้น ส่งออกทำตลาดในต่างประเทศด้วย ซึ่งอาจรวมไปถึงประเทศไทย แต่รายละเอียดนั้นทาง Honda ยังไม่ได้ลงลึกมากนัก สำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของจีนนั้น ถือเป็นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน หลายค่ายจึงเลือกที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองที่นี่ ทั้ง Toyota ที่ได้เปิดตัว Toyota บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ไปแล้วเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาและล่าสุดนั้นก็เป็นคิวของ Honda โดย สอง ใน ห้า รุ่นที่ถูกเปิดตัวนั้นจะถูกทำตลาดภายในปี สองพันยี่สิบสอง หรือในช่วงปีหน้า ได้แก่ Honda อี เอ็น เอส วัน และ Honda อี เอ็น พี วัน โดยในรุ่น อี เอ็น เอส วัน นั้นจะถูกผลิตโดยบริษัทตงเฟิง Honda ส่วนรุ่น อี เอ็น พี วัน นั้นจะถูกผลิตโดยบริษัท จี เอ ซี Honda ทั้งคู่จะใช้พื้นฐาน อี เอ็น Architecture F ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้าโดยเฉพาะ พร้อมกับ Honda อี เอ็น Sound สำหรับจำลองเสียงของรถยนต์ไฟฟ้า ในส่วนของภายในรถนั้น จากภาพที่นำเสนอ แสดงให้เห็นถึงการออกแบบที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยหน้าจอควบคุมส่วนกลางขนาดใหญ่แนวตั้ง ที่มาพร้อมกับ Honda Connect สามจุดศูนย์ เชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกัน สามารถรายงานสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ได้ การพยากรณ์อากาศ และการแนะนำเส้นทางที่เหมาะสมให้แก่ผู้ขับขี่ ซึ่งทาง Honda กล่าวว่านี่จะเป็นระบบที่ล้ำหน้ากว่ามากเมื่อเทียบกับรถยนต์ในระดับเดียวกัน ส่วนด้านรายละเอียดอื่นๆและสมรรถนะของรถนั้นทาง Honda ยังไม่ได้บอกอะไรมากนัก มีเพียงข้อมูลที่บอกว่าตัวรถจะถูกวางจำหน่ายในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง และยืนยันว่า อี เอ็น เอส วัน และ อี เอ็น พี วัน นั้นจะสามารถเดินทางได้ไกลมากกว่า สามร้อยสิบเอ็ด ไมล์ หรือราวๆ ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา แปด วินาที นั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่ทาง Honda เผยออกมา นอกจากนั้นทาง Honda ยังได้แนะนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต้นแบบอีก สาม รุ่น คือ อี เอ็น Coupe อี เอ็น จี ที และ อี เอ็น เอส ยู วี โดยรถยนต์ไฟฟ้าทั้ง สาม รุ่นนั้นจะถูกผลิตภายใน ห้า ปีนับจากนี้ สำหรับการออกแบบของรถนั้นมาในแนวทรงกล่องที่ดูมีเหลี่ยมคมชัดเจน ซึ่งเราก็ค่อนข้างอธิบายได้ยาก เพราะว่ามันทั้งดูล้ำสมัยและดูล้าสมัยในคันเดียวกัน โดยตัวรถนั้นจะถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม อี เอ็น Architecture F และ อี เอ็น Architecture W โดย อี เอ็น Architecture F นั้นจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้าโดยเฉพาะ ส่วน อี เอ็น Architecture W นั้นจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive และรถยนต์ไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนล้อหลัง สำหรับแผนระยะยาวของ Honda นั้น ทางค่ายได้ประกาศว่าหลังปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไป รถยนต์ที่เปิดตัวในจีนนั้นจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ซึ่งรวมไปถึงรถไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดด้วย และการที่ทาง Honda มีแผนจะใช้ประเทศจีนผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อส่งออกทำตลาดในต่างประเทศนั้น ต้องมาดูกันต่อว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เนื่องจาก Honda ประเทศไทยนั้นจะได้สิทธิการนำเข้าโดยไม่เสียภาษี และอาจจะได้รับการอุดหนุนภาษีด้านอื่นๆด้วย เนื่องจากมีโรงงานประกอบที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว นั่นจะทำให้ Honda ประเทศไทยสามารถทำราคาแข่งขันกับคู่แข่งได้ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า อย่างไรก็ตามก็ต้องขึ้นอยู่กับทาง Honda ด้วยว่าจะลุยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเมื่อไหร่ หลังจากที่จีนนั้นรุกตลาดรถยนต์กลุ่มนี้หนักขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไง หลังจากที่ได้ยนต์โฉม Honda ที่ถูกเปิดตัวในประเทศจีนแล้ว ทั้งรุ่นที่ใกล้ทำตลาดในปีหน้า และรุ่นคอนเซปต์คาร์ทั้งสามรุ่นนั้น พอจะสู้กับเจ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนได้หรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ